ตำเครื่อง แกงเลียงบ้านๆพี่น้อง ยายก็สิเอากะปิ ใส่จักหน่อย
แจ้งทางหุ่นพยาบาล
ใส่จักหน่อยเพราะมันนัวเนาะ แกงเลียงแบบบ้านๆยายโจมที่เคยเฮ็ด
คือเบิ่งคือแบบนี้ไง
ยายสิเอาอัน ตำพริกไทยใส่กันกับพริกเล็กน้อยนี่จัก4-5เม็ดแล้วก็กะปิ กับต้มพริก ต้มพริกแล้วก็กระชาย
เรียงนะ
ยายก็สิโขลก
อันนั้นต้นนู้นเดี๋ยวจำไว้ เรียงตามลำดับ
ทอดหมู ก็ละที่นั่นแหละ
แกงเลียงยายโจมจ้า กระเทียมสี่อ้อน พริกไทย4-5เม็ดแล้วก็ต้มพริกใส่น้ำปลาร้า ปลาทูบ่ปลาทูที่เหลือพี่น้อง ที่เหลือกินแต่เมื่อคืนยายก็เอา มาดัดแปลง โขลกกระชาย กระชายหอมแดงพริกไทยเล็กน้อย กะปิ ตอนนี้ก็สิเอาหอมแดงใส่ โขลก แกงพอได้ซดน้ำ ใส่ปลาทูเล็กน้อย โขลกพอ บุบๆบี้ๆใส่ปลาทู ยายก็สิจ่งเนื้อปลาทูจักหน่อย แล้วก็ใส่ ส่ำนี้ ไปแล้ว
เรียงตามลำดับนะ 1 2 3อันที่3
ต่อจากเมื่อนั้นหลักล่างเห็นเลย นี่ทอดก่อนทอดหมู
กำลังจะเฮ็ด มะพร้าวร้าวตาล ยายก็สิเอาหัวกับเนื้อลงไปจักหน่อย ปลาทูเครื่องโตนะพี่น้องยายก็สิหา
เอาที่เรื่อง
วิธีทำ
ลงเออ
ซดร้อนๆกินผู้เดียวยายจ้า
นี่ละ นี่ละถูกต้อง เมื่อจะไป
หันมาทางนี้บัดนี้จ้า
จะอ่อน
หาหมอเลยจ้า
ออนไลน์ก็เอาที่เวลาไปต้มมันแหลก
เอาโทรศัพท์ก็ได้เอียงเอียงเคเลคลาอยู่
เออต้องเทียบก่อนที่ว่า
เอียงเคเลคลาโอ้ย
ให้คลิปก็ถ่ายไป ที่เทียบก็ถ่าย
เออ
เทียบไป
ใส่หม้อไปเลยจ้า ขอน้ำจักหน่อยนะ ล้างครกจักหน่อย เพราะเอาความนัว
หมอกก็จะว่าแก้ว ก็คือแป้งมันนั่งก่อนมันนั่งตอนนึง มันเหลือเอานะแต่ ต้มไข่ไม่เพิ่ม
พริกแกงโขลกเอา โขลกเอาโขลกเอา ถ้าพี่หน่อยไปใจวะ
ต่อจากต้นหน่วยนั่นล่ะว่างไว้เลยติดๆกันโลดเดี๋ยวพี่หมูทอดอันหมูก่อนเดี๋ยวจะฟันจะ
เทศมะพร้าวเทศ หม้อกำลังอันนั้น
แล้วมันเปลี่ยนเทศว่ามันเปลี่ยนมันก็ถึงย่ำใด
แม่ก็สิเอาฟืนแหย่ใส่จักหน่อยก็เด้อพี่น้องเอ๋ย ยาวจักหน่อย ตัดต่อก็บ่เป็นดอกจ้าเอาบักยาวๆลวดๆโลด คันสั้นก็สั้นไปเลยโลด คนแก่ทำไม่เป็นหรอกจ้าก็ซั่น <laughs> แยกกะสิต้มไว้หั่นแล้ว หม้อเดือดจักหน่อย ต้มน้ำปลาร้าพี่น้องต้มพริกต้มกระชาย แยกก็เอามาโขลก โขลกแล้วมาเสริมพริกไทยจัก 4-5 เม็ดพอให้มีกลิ่นหอม โขลกกระชายโขลก กะปิใส่กันเลย สูตรเดิม ของยายโจมใส่ผักหลายๆ ใส่บวบใส่ตำลึง จบบ่ได้ไปเอา ใบโหระพาซ้ำ ยายก็บ่มักดอกว่า ถ้าเป็นอันผักอีตู่ผัก อันนั้นมักอยู่ โหระพาก็นิดหน่อยบ่ได้มักหลาย แกงแบบบ้านๆบ้านๆพอได้ซดน้ำมันร้อนแหมพี่น้องจ๋า ผู้ใด คิดเห็นว่าจั่งใดแซ่บบ่ สิเป็นตาแซ่บบ่ ยายก็เฮ็ดไป ตามปากของยายนี่ล่ะจ้ะ บักตอยมื้อวานมันหลุดลงเด้มันก็อยากซ้ำจักหน่อย บวบมันหลายยายเสียดายมัน มีแต่หน่วยอ่อนๆต้มกินกับแจ่วแล้วก็ยังเหลืออยู่
มันจะเทสทันฟันมันจะสับสนแล้วล่ะมันเรียงปะ
เรื่องแล้วเนาะ
ซุมนั้นก็ยากตั้งแต่นำเทศบักพร้าวเด้พี่น้องเอ้ย เอาไป การทำมาหากิน
วางทางพี่ทางพี่เออ
ทำมาหากินคนละแบบละแนว ผู้หนึ่งก็เฮ็ดกับข้าวผู้หนึ่งก็เทศบักพร้าว ยาวแล้วติ ยาวก็ยาวโลด ตัดต่อคลิปหรือปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบ่เป็นดอก พี่น้องเอ๋ย
โอ๊ยเอานี่ไปไว้พูด
ทำที่ยายทำได้แหละจ้ะ
โอ๊ย ฟันมือนะสวยแห้ง
ทำที่เท่าทำได้นั่นแหละจ้า
กินแม่นี่คือเอา
จบแล้วเนี่ย
ว่าจะรู้
หิวข้าว เคยกินข้าวแต่ไม่เจอ
ยายก็สิเอา บวบใส่โลดเด้จ้า ใส่พร้อมกันโลด แกงเรียงเรียงแกงเรียงบ้านๆจ้า ใส่เนื้อปลาทูจักหน่อย แล้วก็นอกนั้นก็โขก
อยากจะเอาน้ำกับแก้วมานี่
เอาละเอาแก้วน้ำมา
เบิ่งยาวๆไปเลยพี่น้องจ้า ยายก็สิยาวๆไปเลยจ้า อยากได้ฟืนหน่อยมาใส่ให้มันลุกแป๊บๆกับข้าว มื้อนี้เฮ็ดทาน ทำกับข้าวทาน
เอาหลัง
บ่ได้เฮ็ดเตาแก๊สน้อย นี่ยายก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เนาะ
พอได้อยู่ได้กินจ้านี่ หม้อฟดๆเดือดๆ คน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 เดี๋ยวยายก็สิเติมเกลือ เกลืออยู่ไสจ้ะ เติมเกลือจักหน่อย น้ำปลาหน่อย ดูยาวๆไปเลยจ้า เฮ็ดทานมันก็เป็นสิล่ะพี่น้องมันบ่จวดจ้าดคือจั่งอันนั้นดอก
มาเอามาเรียง
ใส่น้ำปลา เห็ดหอมจักหน่อยกันจ้ะจึมันบ่เค็มหลายเดะนี่
มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าที่เพียงพ่อขึ้นอยู่กับหนูนี่สิเอาเจ้ากินเอาเลย แต่มันออนไลน์หนูก็บ่ทันได้เอา
ยายก็สิใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย
รู้อยู่เฮาไปขูดมันบ่ได้
เรียงตามลำดับไว้หนูจะเทสน้ำเพราะ
ให้ออกนัวๆ
นี่โคราชนี่เทแบบนี้เนี่ย เรียง
คนเรคนเล เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้อง
อยากรู้ว่ามันแก่ไม่แก่
ซีมเบิ่งรสชาติกันบัวบานสุกแต่ซีมเบิ่งรสชาติ เติมน้ำปลานิดนึง แล้วผงชูรสลงแซ่บ นัวแล้ว ปลาร้าก็พอแล้ว อย่างละเล็กละน้อย หม้อบ่ดวดบ่ดวดบ่เดียดบ่ดวด หม้อบ่พุ่งยายก็บ่ค่อยมักปานใดเด้แต่ว่าก็ ทนเฮ็ดเอานี่ล่ะ เพราะมันได้ใช้แก๊สใช้อันฟืนแล้ว ยายก็สิเอาผักอันนี้ใส่เลย ผักตำลึง เรียกความหวานความหอม เดี๋ยวก็สิตั้ง โซเซไว้นี่ เป็นอันจบอันสิ้นซะละ เนื้อปลาก็มีเล็กน้อยนั่นพอได้ต้มพอได้ซดพี่น้องเอ้ย แกงเลียงของยายโจมจ้า เนื้อปลาหาบ่เห็นดอกจ้ะ เพราะว่าปลาบ่หลายยายแกงซดน้ำซื่อๆจ้ะ พอได้กินผักกินหญ้าส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้าแกงเลียงยายโจมจ้า แกงเลียงปล่อยไว้ฟดไว้นี่ก่อนอีกจักพักหนึ่งยายก็สินั่นควรตรวจอยู่จ้ะ